พ่อ
บุญว่า
พ่อหน้ากันโดนคิดฮอดลูกบ่
คิดฮอดอยู่เนาะ
คิดฮอดแฮงบ่ สวัสดีทุกคน ช่อง Mfoto อีกแล้ว วันนี้ก็ย้ายบ้านนะทุกคน ก็เลยต้องกลับมาเอากุญแจกับพ่อนะ ต้องมากลับมาเอากุญแจกับพ่อที่แถวแถวมีนบุรีนะ ก็โทรนัดแจไว้แล้วล่ะ เดี๋ยวเข้าไปเจอกันทุกคน อะไรครับคุณบุญมี
ดูดิ สวยไหม
มาเอาเนี่ยครับ ผมเอาผลไม้มาส่งคุณครับเนี่ย
สวยมาก
ทำไมผอมจังเลยอะครับ คุณบุญมี ทำไมคุณดำจังเลยอะครับ
อ้าว คนปลูกต้นไม้ไว้เนาะ
คุณดำมากเลยนะ ยายหลิน สวัสดีครับ ยายหลิน ทำอะไรอยู่ยายหลิน
เอาน้ำมาตรงนี้ น้ำ
แม่ คือกินเหล้าหลายแท้ หัวหน้า หัวหน้าคือกินเหล้าหลายแท้หัวหน้า
บ่ได้กินหลาย
เนี่ยเห็นบ่ จ่อยแขบแข็งอยู่ ยายอ่อนหมดโปรโมชั่นไป หมดโปรโมชั่นดูแลเราไป
ดูดิ พ่อบ่ใครปวดแข้งปวดขาปานใดเลย
เด้
ไม่เห็นปวดขา
นี่ครับ พ่อเขาบ่ให้ปลูกเกินห้าต้นบ่แม่นบ่ กฎหมายอะ
บ่เกี่ยว
พ่อลงทะเบียนไปจักต้น
10 ต้น
เด้
คันบ่เอาคืนเพิ่นเอาเงินบ่
นี่มึงพ่อกูสู พ่อกูจ่อยจ่อย ตั้งแต่เอาจากกูไปก็จ่อยจ่อยได้สู นี่
มึงเบิ่ง
แล้วปลูกซ่า <laughs> ปลูกซ่าไว้ถ้ากินสู แต่พอเราจ่อยเรากินได้สมุนไพร
ปลูกสมุนไพรเลยเนาะ
คิดฮอดบ่
เมื่อกี้ผู้ใดก็ว่าแม่กับหนูยำคือกัน
แม่กับลูกคือกันบ่สู สูมึงเด้อ แม่กับลูกกูคือ แม่กูคือกูบ่สู พ่อ แอมว่าพ่อควรสิใส่เสื้อนำเด้
บ่มักใส่
เออ เนี่ย พ่อคือดำมาก
คนธรรมชาติเนาะ คนบ่ได้มัก
มื้อนั้นคือว่าเฮ็ดอีหยังก่อ ปิ้งปลา เฮ็ดอีหยังก่อ ดังไฟกินข้าวเองบ่
เออ
อ่อนคือเฮ็ดกับลาวจั่งซี้
เฮ็ดปิ้งปลาทูเค็ม
เออ
กินปลาทูเค็ม ดีคนจน
อันนี้มันคือกกอีหยังเนี่ยพ่อ
เอาก็บอกว่ากกทำมัง กก
ทำมัง มันคืออะไรอะ
ดมเบิ่งติ เอา เอาใส่ตำ
มันกินกับลาบติ
เอาใส่กับแจ่วกับลาบบ่ต้อง เจ็บแข้วเจ็บหยังนั่นนะมันยายังแข็งอยู่
ศอกด้านหมดแล้ว
คนเฮ็ดงานเนาะ
นั่งหาเลี้ยงลูก
แม่นี่ว่าเลี้ยงลูก
ลูกใดลูกสาวลูกสาวบ่
ลูกสาว เมื่อวานก่อนพากันไปบุรีรัมย์ มันว่า
เบิ่งอยู่เบิ่ง
มันบอกว่าลูกมันโอ๊ยบ่ค่อยให้ดอกลูกกูพอได้ขึ้นรถ
เบิ่ง
เพื่อแต่ว่ามันมีมึงฝนแหล่มาแล้วเหี้ยอ่อน
ตก ดูตกต้องหันใจเหมือนพักงานพักหมดหมดเหือหมด
ฝนแหล่มาแล้วนี่โอ้กันซ่าพองามครับกำลังงาม
ไป 818รอบ
พ่อเคยต้มใส่ไก่ไปนี่
จะเหลือ
พ่อกินไก่ได้บ่นี่บ่ได้
กินได้หมดทุกอย่างเลยกินได้
ได้
บ่หีเลยติทุกมื้อนี้
กินได้หมดทุกอย่าง
บ่มีแนวนี้ แต่ตอนเฮ็ดงานนี่อยู่ ออกมานี่ กินหมด
พ่อกินหมดทุกอย่าง
กินหมดทุกอย่างคือยายอ่อนบ่เลี้ยงดูคือจั่งแต่กี้แล้วแม่นบ่
มัน
ที่กินหมดทุกอย่าง
หมดโปรโมชัน
หมดโปรโมชัน
หาเงินบ่ได้
เลาติดหนี้แม่จักบาท
เกรงใจเฮ็ดงาน เราบ่ได้ติดอะไรลูกเราให้คืนหมดแล้วเดะ
ติ
เออเราบ่ให้แต่ดอกเบี้ยบ่ให้แม่ก็บ่เอาดอกเนาะ
เออว่าแต่ได้ต้นคืน
เออเพิ่นก็เลยว่าบ่มีบ่มีดอกเพิ่นถูกมันได้อยู่โอ้ยคันถูก
เดี๋ยวนี้มาเป็นคุณนายปล่อยเงินกู้แถวมีนบุรีแล้วใช่ไหมคะคุณบังอร
หีหมา เพิ่นมีแต่คนดูแลอยู่ไทย
เออ
แต่ว่ามันมีเงินผู้เฒ่าบ่กิน
อยู่หม้อ เอาครับสิกลับแล้วเด้ครับบัดทีนี้
อืม
โอเค
เด้อ
โชคดี
อืม
สิกลับแล้วบัดทีนี้ก็
ฝนสิตกเดินทางปลอดภัย
ผู้ใดเขาก็สิว่าแม่กับลูกเดะเนาะ
แม่นมีแต่คนว่าแม่กับลูก
เด้อนั่นเด้เนาะ
แม่ใหญ่อั่นขายลูกชิ้นว่าเอ้าแม่โตไปทางใดอ๋อแม่ผมกลับไปมีนบุรีแล้วครับผมเลยอยู่นี่ผู้เดียว
เห็นไหม
ประมาณนั้น
มันว่าคือกันบ่อีแม่ก็ว่ากัน
เออ เอาพ่อฝากอิหยังอวยพรให้ลูกชายแหน่
เออ เออน่ะเดินทางปลอดภัยจั่งใดก็ ไปพู้นให้ร่ำให้รวย
เออ
เยอรมอกเยอรมัน
อืม
ไปแล้วอย่าลืมพ่อลืมแม่
อืม
แจ๋วแน่นอน
อืม โอ้ยแม่ก็อยู่หน่วยแอมล่ะให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงนะลูกเด้อรวยล้นเหลือเด้อลูกเด้อเป็นมหาเศรษฐีเด้อหนูเด้อ
อืม
อืม
สาธุไปแล้วเด้อทุกคนจั่งเจอกันคลิปหน้า
อืม ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย คิดฮอดเด้อลูก
นี่โอเคแล้วไปแล้วนะครับทุกคนครับ
อืม อืม เอาจ้ะบ๊ายบาย
โชคดีลูก
อื ม
อีพ่อข่อยจ่อยครับ
อืม
ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายครับ
จ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย